พยายามจะเดินขยับได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับในนี่ดูได้เปรียบแน่แต่วงนอกถ้าเดินช้านี่มีสิทธิ์โดนเจาะยางนะครับแล้วก็หมัดของเสกสรรนี่เห็นกันแล้วนะครับออกไปแต่ละหมัดนี่โอ้ยเอาละครับเป็นท่อนซุงนะครับที่ดักบวกหล่นเลยนะครับเสกสรรอ่ะเดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะหล่นแล้วครับคู่นี้
โอ้โหโดนนับแปดไปแล้วครับ ว้าก็ต่อยขวาโอ้โหต่อยต่อยน่ากลัวมากครับท่อนซุงอ่ะเช็คเช็คบินได้ไหมมาแต่ว่าดูสีหน้าอาการมวยก็น่าจะฟื้นแล้วครับเสกสรรครับ
เอาละครับยกที่สามนี่เปิดเต็มตัวเลยนะครับโดยเฉพาะฝ่ายน้ำเงินนะครับเสกสรรออกมาเดินต่อยหมัดนี่ได้น่ากลัวโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนท่อนซุงโอ้โหสถานการณ์จะพลิกผันหรือเปล่านะครับแบบนี้ต้องขยันโต้ไปรับไม่ได้อาวุธของเสกสรรนั้นหนักนะครับดูว่าจะเน้นหมัดเป็นพิเศษด้วยนะครับยกนี้ทิ่มลำตัวโอ้นี่แหละครับมาหนักๆแรงๆเลยครับ
โอ้โหพอโดนโดนแล้วอาการไม่ดีเหมือนกันนะครับท่อนซุงครับ เสกสรรแกหมัดหนักครับอ่ะแทงเข่า กรรมการสับมือลุยต่อครับยกนี้ยกที่สามครับ กำปั้นน่ากลัวนะครับท่อนซุงพยายามจะบวกศอกได้นับยกแรกเอาตีเข่าไปเสียบคืนมาครับอ่ะมาบิดกันไปบิดกันมาบิดกันไปบิดกันมาครับ
โอ้โหนี่ครับแม่เกลียนดาวเกลียนดาวยอดมวยโซเชียลดูอยู่ด้วยครับแม่ผู้ชนะคู่นี้เดี๋ยวต้องถามโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทแม่ เกียนดาวเกียนดาวรออยู่โอ้ยดูครับบิดลงไปแต่ว่าแม่เชือกช่วยเอาไว้ครับ
ถ้าไปหยุดรับเยอะๆนี่ก็ไม่ดีนะนี่นะครับอาวุธยังหนักนะครับแล้วก็จะเน้นลำตัวด้วยโอ้โดนเข้าไปชักจะโมโหอีกแล้วนะครับท่อนซุงเริ่มจะ โดนเข้าไปก็มีแข้งโอ้ยหมัดขวาของเสกสรรยังทิ้งได้น่ากลัวครับ
พอออกแล้วนี่น่ากลัวเลยนะครับเสกสรรครับแต่ต้องมาดูครับว่าแหมต้นน้ำพอออกเยอะๆแล้วแกถ้าเอาคู่ต่อสู้ไม่ลงแล้วจะเป็นยังไงครับ ดูต้นยกนี่น่ากลัวตลอดนะครับ อ่ะท่อนซุงก็เริ่มจะตั้งป้อมครับตั้งหลักได้เหมือนกันครับยกกาดสูงโอ้โหแต่ว่าเนี่ยครับพอต่อยแล้วนี่เข้าทุกหมัดครับอ่ะถีบไว้ก่อนครับ ท่อนซุงแกดูการยืนระยะพละกำลังก็จะจะเลื่อมๆเสกสรรนะครับ เสกสรรต่อยได้ทีนึงก็เงียบหายไปอีกแล้วครับ
เดี๋ยวดูครับแม่เปิดก๊อกสำรองมาหน่อยนึงครับเสกสรรโอ้เวลามาชาร์จแบตมาแล้วนี่น่ากลัวเลยครับอืมตอนนี้ขยับเดินจังก้าเข้าไปแล้วนี่ครับหลังจากผ่อนมาระยะหนึ่งโอ้โหดูครับ ว่าท่อนซุงไม่อยากแลกไม่อยากปะทะด้วยแล้วครับว่าโชคดีที่มีนับไว้ค้ำไว้นะครับตอนช่วงยกแรก
ท่อนซุงเริ่มจะจับทางคุมเกมได้หมดแล้วนะครับมีลูกถีบคอยสกัดเอาไว้ทีมงานมีบอกว่ามืออย่าตกอย่าประมาทนะครับถีบอย่างเดียวนี่เล่นเอาเรี่ยวแรงก็ลดหายลงไปเลยนะครับเสกสรร
แต่แกจิกไปที่บริเวณหน้าท้องไงครับเนี่ยถีบถีบนี่คือตัดกำลังเลยนะครับ พอถีบทีนึงนี่ก็ต้องเหมือนไปชาร์จชาร์จพลังอีกแป๊บนึงอะครับอ่ะมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โหจังหวะต่อยน่ากลัวนะครับแต่คือแกต่อยหมัดหนึ่งแล้วก็เว้นไปประมาณสัก สิบห้าวิยี่สิบวิเลยครับอ่ะทำให้แหมท่อนซุงแกก็ตั้งหลักได้ครับ อ่ะมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โหดูต่อยอ่ะขอขอให้มาต่อเนื่องครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีสามสิบวิถ้าต่อยนี่มีเรื่องเลยครับ
อ้าวนี่ครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับมาจะมาพลิกช่วงท้ายเกมหรือเปล่าเสกสรร มาถ้าไม่มีลูกนับนี่คู่ขี้วัดดวงเลยครับ มุมแดงครับท่อนซุงกออดิศักดิ์ครับวันนี้ชนะคะแนนเสกสรรศิษย์วัดสระแก้วครับสนุกเลยครับ